พี่ราม ถ้าเราย้ายเข้าบ้านใหม่อ่ะ ฉันขอซื้อโซฟาสีแดงนะ
ได้สิ อยากได้สีอะไรก็ตามใจหลิวเลย
โอเค
ฮัลโหลเพื่อน
ฮัลโหลเพื่อน กูมีเรื่องไม่สบายใจว่ะ
เรื่องอะไรวะ
แม่กูเข้าโรงพยาบาล ต้องการผ่าตัดด่วน เงินที่มีมันไม่พอ ขอยืมเงินสัก 500,000 ได้ไหม
500,000 กูขอเวลา 1 วันได้ไหมเพื่อน เดี๋ยวกูหาให้
โอเค โอเค
หลิว ตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่อ่ะ
พี่อดำพี่อย่าบอกนะว่าพี่จะเอาเงินทั้งหมดเนี้ยให้เพื่อนพี่ เงินเนี้ยเราจะเอาไปดาวน์บ้านนะ เราเก็บมากันตั้งหลายปีอะ พี่อย่าเอาเรื่องเดือดร้อนของคนอื่นอะมาเดือดร้อนครอบครัวเราได้ไหม
หลิว
แล้วพี่ปิงเขาจะยืมเท่าไหร่
500,000
ฮะ แต่นี่เรามีแค่ 300,000 พี่จะไปเอาที่ไหนมาให้เขา
พี่ว่าพี่จะเอารถไปขาย
พี่อดำพี่จะบ้าเหรอ พี่ทำอะไรของพี่ เงินเนี้ยเราจะเอาไปดาวน์บ้านนะ พี่ปิงอ่ะเขาไม่มีเพื่อนเหรอ ครอบครัวเขาไม่มีเหรอ ทำไมพี่ต้องทำขนาดนี้
ตอนเราเดือดร้อนอ่ะอาปิงก็เป็นคนช่วยเรานะ ที่เรามีทุกวันนี้ก็เพราะอาปิงนะ
ถ้าพี่เอารถไปขายนะ เราเลิกกัน ไปอยู่กับเพื่อนคุณเลย ฉันไม่เอาด้วยแล้ว
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ผมเอารถมาขายครับ
เท่าไหร่ครับ
ผมอยากได้สัก 200,000 นะพี่
ผมให้ได้สูงสุด 180,000
โอ้พี่ อีกแค่ 20,000 ผมขอนะพี่
มันราคาสูงไป
ขอร้องนะพี่ว่าผมร้อนเงินจริง
โอเค 200,000 ก็ 200,000
ขอบคุณมากพี่ เฮ้ยเพื่อน หายไปไหนมาวะมึงอ่ะ แม่เป็นไงบ้าง
แม่กูเสียมาเป็นปีแล้ว
เฮ้ย กูเสียใจด้วยว่ะ
พอดีกูเดินผ่านมา แวะเอาขนมมาฝาก
เฮ้ย ขอบคุณมาก
ว่างๆเราไปกินข้าวด้วยกันนะ
โอเคเพื่อน ขอบใจมาก
ใครมาพี่อดำ
อาปิงซื้อขนมมาฝาก
อะไรกัน ยืมเงินไปเป็นปีๆไม่เห็นพูดสักคำอยู่ดีๆเอาขนมมาฝาก
อืม
ฉันเคยบอกคุณแล้วใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
กินขนมก่อน
อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย